สวัสดีค่ะน้องๆ สมัยนี้นะคะ เราปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้มีผู้คนใช้งานสื่อออนไลน์บนโลกโซเชียลมีเดียกันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำงานหรือแม้แต่การหารายได้เป็นต้นนะคะ และหากน้องๆ เป็นคนหนึ่งที่กำลังสนใจในการทำอาชีพบนโลกออนไลน์ และต้องการที่จะสร้างความโดดเด่นให้กับผลิตภัณฑ์หรือผลงานของตัวเอง ให้ขายออกขายได้ แล้วก็มีคนสนใจมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ พี่ก็เลยจะมาแนะนำแหล่งขุมทรัพย์ในการสร้างชิ้นงานของเราให้เจ๋งแล้วก็โดดเด่นกว่าใครเพื่อน ที่สำคัญฟรีอีกด้วย มาดูกันเลยค่ะ
ตัวแรกเลยที่จะมาทำความรู้จักกันก็คือ Canva นะคะ ตัวนี้เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในตอนนี้ ใครที่ยังไม่มีข้อมูลพื้นฐานทางด้านการออกแบบก็สามารถใช้ได้ เพราะเขามีทั้งคลังแม่แบบแล้วก็เทมเพลตสำเร็จรูปให้ใช้เยอะมาก แค่หยิบวางหยิบวางก็ได้ชิ้นงานสวยๆ มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงิน แต่แค่แบบฟรีก็ใช้กันไม่หมดแล้วจ้าตัวที่2นะคะมีชื่อว่า Venengage ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ Canva เลย ที่เขาจะมีเทมเพลตให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะใช้ทำโปสเตอร์ขายของหรือทำอินโฟกราฟิกประกอบคอนเทนต์ เจ้านี้จะเน้นหนักไปทางด้านงานกราฟิกแบบเน้นสถิตินะคะ ใครเหมาะกับสายนี้ก็ลองไปใช้ดูได้ เพราะว่ามีทั้งแบบฟรีและไม่ฟรีเช่นกันนะคะ ตัวที่3 Visme เป็นอีกหนึ่งเว็บโปรแกรมที่ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ฟรีสำหรับมือใหม่ แต่ชิ้นงานที่ได้นั้นเรียกได้ว่าระดับมืออาชีพกันเลยทีเดียวค่ะ เขามีคลังของไอคอนเวกเตอร์และเทมเพลตให้เลือกเยอะแยะมากมาย และยังทำเป็นแบบ Interactive Chart ได้อีกด้วย Animaker ตัวนี้ชื่อบอกชัดเจนเลยนะคะว่าเกี่ยวกับแอนิเมชันหรือการทำภาพกราฟิกแบบเคลื่อนไหว มีคลังให้น้องๆได้เลือกกันพอสมควรเลย แต่ก็ไม่ได้มากมายนักสำหรับบัญชีแบบฟรีนะคะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการสร้างงานกราฟิกแบบเคลื่อนไหวง่ายๆ ไม่น่าเบื่อจ้า ตัวสุดท้ายนะคะ Piktochart ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆอีกเช่นกัน อินเทอร์เฟซที่หน้าเว็บเนี่ยเขาก็จัดวางเครื่องมือได้เป็นระเบียบและเรียบง่ายมากๆเลย แถมยังมีคลังให้เลือกพอสมควรเลยนะคะ
และทั้งหมดนี้นะคะ น้องๆก็สามารถลองไปเล่นไปเลือกใช้กันดูได้ ว่าเว็บไหนจะตอบโจทย์กับการออกแบบของน้องๆกันมากที่สุดค่ะ เพราะการออกแบบกราฟิกที่สวยงาม และเข้ากันได้ดีกับเนื้อหาของเรานั้น ก็จะช่วยสร้าง Impact ให้กับงานของเราได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ